สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ คือเก่าคือเดิมสิได้นำตัวเลข นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งมาฝากคือเก่าคือเดิม อันนี้เป็นเลขคำนวณค่ะ เลขคำนวณนี่เลขคำนวณเองเข้ามา3งวดแล้ว งวด03กะเข้า03งวดบ่หนึ่งงานกะเข้า19ตรงๆนะคะพี่น้องเด้อ เลขคำนวณได้ คำนวณ2สูตร แล้วก็เอามาจับคู่กัน เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรแรกนะคะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสูตรแรกค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเรียนใน4ตัวนะคะ51 58 41แล้วก็48กลับนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อกลับ5115 5885 4884 4114เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรที่1ได้ ตัวเด่นได้เลขวิ่ง4กับ5สูตรที่2ได้1กับ8ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็จับวิ่งได้เลยค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสูตรแรกค่ะพี่น้องค่ะ สูตรวิ่งนี่สิมี2สูตรที่1สูตรที่2เลขวิ่ง ก็เลยมาจับคู่ให้ได้4ตัว4หาง มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเด้อ ปฏิซื้อฟันบนให้ปัจจุบันมันลงล่างฟันล่างให้ปัจจุบันสิลงบน เอาไว้พิจารณาประกาศเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เลขออกวันอาทิตย์วันที่17วันอาทิตย์ กันเบิ้ลน้ำเด้อพี่น้องเด้อ11กับ88เลขเบิ้ล กันเบิ้ล11กับ88นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขข่อยกับเขาดีดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีผู้ใด มาเบิ่งนำ ถ้ามีผู้เบิ่งก็สิมีผู้ถือนำอยู่งวดที่แล้วก็มี FC เพิ่นถูก หลายคนอยู่ งวดประจำวันที่ 17 เดือนมกราปีพ.ศ. 2564 งวดแรกแหกมัน งวดแรกของปี 64 พี่น้อง เอาไปรวยกันค่ะ เอาไปรวย เอาไปซื้อกันลอตเตอรี่กับว่างแผงแล้วพี่น้อง ลอตเตอรี่ว่างแผงแล้ว ไปหาซื้อได้เลยจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงให้อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้สิมีสองหางค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เอาไปสี่ตัว อีกสูตรหนึ่งสิมีสองตัว สำหรับเลขคำนวณเนาะค่ะ เลขคำนวณยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะ เลขทุกเลขหวยทุกหวย อาจารย์ทุกอาจารย์ก็มีเข้ามีออก มันเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับอาจารย์ท่านอื่นค่ะ ว่ามันชนกันบ่ ถ้ามันชนกันนี่ก็คือ จับรวมเลยค่ะ เอาเลยค่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเลยเด้อจ้า